ครับที่มีเพจหนึ่งนะฮะโจมตีพี่อุ๊บว่า ลุงพล ใช้คำที่ไม่สุภาพว่าพี่อุ๊บไปทางที่เสียหายนะครับ ตรงนี้เห็นครับก็มี FC พี่อุ๊บ บอกด้วย แล้วก็หลายๆคนที่มาด้วยกันก็บอกด้วยรับทราบนะครับก็เห็นเยอะเลยฮะไม่ว่าจะเป็นโอ้มันเยอะมากๆเลยก็ ไม่คิดอะไรครับ เราคิดว่ามันนานาจิตตังต่างคนต่างแม่ต่างพ่อต่างความคิด และเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เขาไม่สามารถที่จะมารู้อะไรเกี่ยวกับพวกเราได้นะฮะตรงนี้ไม่ซีเรียสเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ความจริงนะครับ ก็ ให้มาคุยกับพี่อุ๊บเลย ไม่มีเงินเลยครับ จะออกค่าเดินทางให้จะได้ชัดเจนสบายใจกันนะครับ กับข่าวลือที่ลุงพล อาจจะพูดในทำนองที่เสียหายกับพี่อุ๊บก็คิดว่าจริงๆ คือคุยกันแล้ว มีความเข้าใจกันแล้ว คงจะไม่มีการบูลลี่หรือต่อว่าอะไรกันแน่ เพราะว่าการให้อภัยนะฮะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่อุ๊บงานเราสามารถร่วมกันได้ เพราะเรามืออาชีพอยู่แล้วนะครับ ก็คงคิดว่า คนมีวุฒิภาวะ คนมีความคิดอย่างลุงพลก็คงจะไม่ ใช้คำที่ไม่สุภาพลับหลังกับพี่อุ๊บหลังจากที่เคลียร์กันปรับความเข้าใจกันแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เด็กผิดเด็กขอโทษผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่อย่างพี่อุ๊บผิดพี่อุ๊บก็กล้าขอโทษเด็กอยู่แล้วนะครับไม่มีผลอะไรกับ ในการดำเนินชีวิตของพี่อุ๊บเลยนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือ nobody not perfect the show must go on และ I am what I am นะครับ เราอยากอยู่กันสันติสุขต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตนเอง เรื่องส่วนตัวเราไม่ยุ่งเรามืออาชีพกันอยู่แล้วนะครับ ก็ฝาก FC ทุกคนให้เข้าใจด้วยบางทีการที่ FC ออกมาต่อต้าน ใช้คำพูดไม่ดี มันทำให้คนรู้สึกทั่วไปแย่ แต่เราไม่คิดอะไรหรอกครับนะฮะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติว่ามีคนรักมีคน มันรักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องของปุถุชนธรรมดานะฮะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่ซีเรียสไม่เครียดอะไรนะครับ เพราะว่าชีวิตคืองานและช่วยเหลือคนสัตว์ทั่วไปนะครับ ทุกวันนี้นะครับครับ